โอ้ พบกันอีกแล้วครับ ชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ FC ทุกท่าน วันนี้เรามีเรือสะเทินน้ำสะเทินบกมานำเสนอ ให้ท่านได้รับชม วันนี้ลิขสิทธิ์ ตัวนี้เป็นของเราเองนะครับ เราได้สร้างขึ้นมาเอง แล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อย เป็นลำแรกของ ประเทศไทยที่ว่า ขอใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย จากกรมเจ้าท่ามาเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ นี่คือเป็นรูปแบบ จากที่เรานำเสนอ นี้สามารถวิ่งลงน้ำได้จริงจากที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว วันนี้เราเลยมานำเสนอเป็นโครงสร้างรูปแบบของ โครงสร้าง ที่เราสามารถจะเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น ระบบขับเคลื่อน วางเกียร์ 10 speed วิ่งน้ำ 5 speed และวิ่งบก 5 speed เราสามารถ สับเปลี่ยน speed โดยที่ไม่ต้องหยุด ยานพาหนะตัวนี้ครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2,200 100 ซีซีเครื่องอีซูซุนะครับ นี่เราได้ขออนุญาต จาก กรมเจ้าท่ามาที่เรียบร้อย ทีนี้ตอนนี้ของเราก็ได้ใบอนุญาตมาที่เรียบร้อยก็โอเคก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าวันทริปหน้าก็คอยติดตามเดี๋ยวเราจะไปนำเสนอการวิ่งลงน้ำแล้วก็วิ่งขึ้นบกได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆ ที่เราเคยใช้งานลองทดลองมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นช่วงล่าง โดยระบบที่เราติดตั้งไว้แบบถาวรและแข็งแรง นะครับ ขับเคลื่อน ใช้เพลาขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ แล้วก็มี ยางอะไหล่ไว้สำรองเผื่อฉุกเฉินเวลาเราเดินทางบกนะครับ โอเคแล้วนี้ก็มีใบพัด เขาเรียก ใบจับท้ายที่ขับเคลื่อนเวลาเราลงน้ำนะครับมันก็สามารถใช้งานได้จริงครับแล้วก็เลี้ยว ได้แบบ เลี้ยว ได้ ในน้ำก็ได้คล่อง ตามมาตรฐานของกรมเจ้าท่า ที่เขาออกใบอนุญาตให้ทางเรา ที่ไปจดลิขสิทธิ์มาที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เรือลำนี้ก็มีชื่อว่า เรือเกียรติสุวรรณนะครับ ก็เป็นนามสกุลของ เราเอง ของทางเราที่ผู้ถ่ายทำเองนะครับ ถ้าสนใจที่จะติดตาม เรือลำนี้เรือน้ำทนบกลำนี้ก็ติดตามไปช่อง YouTube ก็ Chan Ketsuwan นะครับ ช่อง YouTube ก็คอยติดตามดูกัน ได้นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็ Chan Ketsuwan เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ